มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนจ้ะ ยายลีพามาอัปเดตองุ่นเนาะ เบิ่งแหน่จ้ะ พวงใหญ่มาก เป็นลูกแล้วจ้า อันลูกใหญ่แล้วจ้ะ ใกล้จะสุกแล้ว เดือนหน้าก็สุกแล้วนะจ้ะ เนี่ย ใหญ่งาม ข้างใต้เนาะ ลูกงามงามจ้ะ ทางนี้จะสมบูรณ์ดีเนาะ ทางนี้ เบิ่งบักเขือเทศยายลีนะจ้ะ ว่ามันจะบ่ได้กินแล้ว อัปเดต เอามาปลูกเบิ่ง นี่เป็นลูกแล้วจ้ะ แต่ว่าจักสิสุกทันบ่ทัน เป็นบักเขือเทศธรรมดาเนาะจ้ะ พุ้นน่ะ งามบ่จ้า นี่บ่มีคลิปลงยายลีก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะ สิดองพอดีแซ่บเด้นี่เนาะ เพิ่นก็สลัดลูกเพิ่นจ้ะ คันเลี้ยงบ่ทั่วถึงเนาะ ลูกมันก็จะโลน สั่นถิ่มแหน่เนาะจ้ะ ให้เพิ่นโลนถิ่มซะ โอ้ย เสียดายเนาะจ้ะ อันนี้ เพิ่นหมากหลายเนาะจ้ะ แล้วก็จะเหี่ยว แล้วก็จะสลัดลูกถิ่ม สลัดซอยจ้ะ นี่นะ โอ้ย เพิ่นเสียดายเนาะจ้ะ นี่นะ ส้ม บ่ได้หวานอยู่ ประมาณนี้จ้ะ สงสัยกินน้ำบ่เพียงพอเนาะ เริ่มหวานแล้ว